การก่อสร้างอาคารทันสมัยในย่านเมืองเก่าจังหวัดสงขลากลายมาเป็นประเด็นสนทนาในร้านน้ำชาของชุมชนนะครับจากวงเล็กๆก็ได้พัฒนาสู่การพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันของคนสงขลากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนนำไปสู่การคลี่คลายปัญหาด้วยการมีส่วนร่วมของชุมชนติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองภาคีคนรักเมืองสงขลาครับ
บรรยากาศร้านน้ำชายามเช้า พบเห็นในทั่วไปในเมืองสงขลา ที่นี่เปิดพื้นที่สำหรับกิจกรรมยามว่าง สีสันจากข่าวสารที่นำมาบอกต่อ และการบอกเล่าเรื่องราวในชุมชน ร้านน้ำชา
ทั่วในประเทศไทยก็ได้
จึงเป็นเสน่ห์หนึ่งของเมือง
ที่สร้างด้วยหินสีแดง
ที่มีส่วนช่วยรักษามรดกทางประวัติศาสตร์
นะที่อื่นไม่ทำด้วยอิฐ แล้วมันก็มีความเป็นเฉพาะโดดเด่นที่มันไม่เหมือนใคร
ร่องรอยที่หลงเหลือจากความเจริญในอดีต นอกจากกำแพงเมืองและป้อมเมืองโบราณ ยังมีสถาปัตยกรรมห้องแถว และอาคารจีนที่ประยุกต์ตามอิทธิพลตะวันตก เห็นได้ชัดในบริเวณถนนนครนอก นครใน และนางงาม
อาคารที่เรามองเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นอาคารรูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบจีนดั้งเดิมนะครับ ซึ่งอายุนะครับของอาคารนะก็ประมาณ100 กว่าปีนะครับ ก็จะเป็นอาคารที่สร้างเรียงต่อกันเป็นแถวๆนะครับ แต่เรามองไปด้านหลังของผมนะครับ จะเห็นได้ว่าก็จะมีอาคารรูปแบบสมัยใหม่นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบให้นะครับ มุมมองนะครับของการมองนะครับ ในระดับมุมบนนะครับ เกิดการขาดความต่อเนื่องนะครับ และคิดว่าในอนาคตนะครับ หากมีอาคารสูงนะครับ ก่อสร้างขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะส่งผลกระทบนะครับ อีกมากมายนะครับ
จึงกลายเป็นหัวข้อสนทนาในร้านน้ำชามานานหลายปี และขยายเป็นวงกว้าง
ไม่ได้มีองค์กรเฉพาะย่านเมืองเก่านะ
เมื่อเมืองสงขลาได้รับการประกาศให้เป็น1ใน10เมืองเก่ากลุ่มที่1ของประเทศไทยในปี
มันจะมี
2552 โดยคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า จากวงสนทนาเล็กๆ ภายในร้านน้ำชา พัฒนาสู่การจัดตั้งเวทีเรียกร้อง ให้มีการทบทวนวิธีการก่อสร้างและรูปแบบของอาคารหลายครั้ง เพื่อให้เกิดการผสมผสานระหว่างเก่ากับใหม่ได้อย่างลงตัว
เหมืองมากที่ตรง
และเรื่องราวทั้งหมด
โอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย
คลี่คลายลงได้ด้วยความพอใจของทุกฝ่าย
จะกลาย เป็นลานบางช่วง
ที่ผ่านมานะคะมันคลี่คลายไปในทางที่ดีเพราะว่า ชาวบ้านนะคะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียบริเวณรอบที่มีการก่อสร้างเนี่ยเขาเกิดการรวมตัวกันโดยแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวแล้วเนี่ยเขาก็มาหาภาคีคนรักเมืองสงขลาโดยเราเชิญเอาภาคประชาชนผู้มีส่วนได้เสียนะคะแล้วก็ภาคราชการนะคะที่เกี่ยวข้องเช่นสิ่งแวดล้อมเช่นเทศบาลเชิญเจ้าของที่มีอำนาจตัดสินใจใหญ่ลงมาเลยค่ะมาคุยกับประชาชนแล้วก็มารับฟังว่าฉันต้องการอะไรแล้วก็ไปปรับนะคะก็ไปปรับพอปรับแล้วเนี่ยก็เอาแบบที่เขาปรับเนี่ยมาทำประชาพิจารณ์
คนที่จะใช้ประโยชน์โดยตรงนะครับอย่างที่ฟังจากมือผู้ปกครอง
หากการพัฒนาเมืองมีการเปิดพื้นที่ให้ประชาชน และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรับทราบ
อาคารอะไรดีๆ ทำกิจกรรมดีๆในบริเวณที่เรา
เรียนรู้ทำความเข้าใจเสนอปัญหาเข้าร่วมในกระบวนการตัดสินใจ
คนรุ่นเก่าของคนในจังหวัดสงขลา
ตลอดจนรับผลจากการพัฒนา
ถ้าเกิดว่ายังไงผม
มีผลกระทบต่อเมืองเก่ายังไงบ้าง
การเติบโตของเมืองย่อมเกิดประโยชน์ และเป็นที่พอใจของทุกๆฝ่าย